สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 682 ผมอยากทราบว่านายจ้างไม่หักเงินส่งประกันสังคมเขาบอกว่าเป็นภาระบริษัทผมอยากทราบว่าผมต้องทำไงดีครับ อันดับแรกครับให้คุณรวบรวมหลักฐานทุกอย่างที่ยืนยันว่าคุณคือลูกจ้างของนายจ้างรายนี้และถ้าเป็นไปได้ควรสามารถระบุได้ด้วยว่าเริ่มเป็นลูกจ้างตั้งแต่เมื่อไหร่และหลักฐานการรับค่าจ้างทุกงวดเก็บเอาไว้ให้ดีจะเป็นประโยชน์กับคุณถ้าเกิดการติดขัดในการขอใช้สิทธิประโยชน์กับประกันสังคมครับคราวนี้มาดูการที่นายจ้างไม่หักครับคุณแน่ใจนะครับว่าแค่ไม่หักถ้าแค่ไม่หักเฉยๆเนี่ย ไม่ต้องไปกังวลอะไรครับก็ปล่อยเลยตามเลยไปเลย เพราะนายจ้างมีหน้าที่ต้องหักแต่เขาไม่ยอมหักจากคุณเขาอาจจะยินดีออกเงินสมทบทั้งหมดเลยก็ได้ขี้เกียจมาคำนวณหักออกจากคุณคำนวณเงินเดือนมันเป็นภาระกับเขาเขาก็เลยเอาง่ายๆเลยออกให้คุณทั้งหมดเลยจะได้ไม่ต้องมีภาระในการมาคิดคำนวณหักจากคุณถ้าแบบนั้นน่ะเป็นประโยชน์กับคุณเสียด้วยซ้ำก็ปล่อยเลยตามเลยครับหรือ คำว่าไม่หักเนี่ยก็เพียงแค่เขาค้างจ่ายเงินสมทบแต่เขายังรายงานประกันสังคมอยู่อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาไปเคลียร์กับประกันสังคมเอาเองเพราะยังไงประกันสังคมก็ต้องไล่บี้เขาอยู่แล้วครับเขาไม่สามารถที่จะติดค้างไปได้ตลอดกาล สุดท้ายครับเขาก็ต้องนำส่งย้อนหลังและจะต้องเสียเงินเพิ่มด้วยแล้วก็จะไม่สามารถมาหักจากคุณได้ด้วยเพราะว่าในตอนที่ให้หักเนี่ยไม่ยอมหักแล้วก็ไม่ยอมส่ง อยากไปค้างกับประกันสังคมเองก็ให้เขาไปเคลียร์เอาเองเราไม่ต้องไปยุ่งครับแต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เพียงแค่ไม่นำส่งเงินสมทบแต่หมายความว่า นายจ้างไม่เคยแจ้งอะไรกับประกันสังคมเลยตั้งบริษัทขึ้นมาก็ไม่ได้แจ้งประกันสังคมรับคุณหรือว่ารับลูกจ้างคนอื่นเข้ามาก็ไม่เคยแจ้งประกันสังคมไม่เคยนำส่งเงินสมทบไม่เคยรายงานอะไรไปถึงประกันสังคมเลยถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่านายจ้างจงใจ ทำผิดกฎหมายหรืออาจจะทำผิดกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการ คุณก็ สามารถแจ้งให้สำนักงานประกันสังคมเข้ามาตรวจสอบนายจ้างได้ครับเดี๋ยวประกันสังคมมาชี้แจงให้นายจ้างทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเองครับบางทีเนี่ยนายจ้างบางรายอาจจะเป็นนายจ้างมือใหม่ครับ อาจจะคิดว่าประกันสังคมเนี่ยเหมือนกับสวัสดิการอื่นๆเหมือนพวกรถรับส่งชุดฟอร์มโบนัสประจำปี อะไรอีกล่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพสหกรณ์หรือสวัสดิการอื่นๆที่จะมีหรือไม่มีก็ได้คือสวัสดิการที่ผมกล่าวมาเหล่านี้ครับถ้านายจ้างที่เขามีทุนทรัพย์เนี่ยเขาก็จะจัดเต็มครับเพื่อเป็นการจูงใจให้คนอยากทำงานกับเขาและเป็นการดึงดูดคนเก่งๆในตลาดแรงงานให้เข้ามาทำงานกับเขาแต่ท่านนายจ้างบางรายเนี่ย ทุนทรัพย์ไม่พอก็อาจจะไม่มีสวัสดิการที่จะต้องสูญเสียค่าใช้จ่าย มากๆให้กับพนักงานเขาก็อาจจะตัดออกไปแต่สำหรับประกันสังคมไม่ใช่ครับไม่ใช่สวัสดิการที่นายจ้างจะมาเลือกว่าจะมีหรือไม่มีก็ได้คือจะต้องมีสถานเดียวครับนี่คือกฎหมายครับกฎหมายบังคับให้นายจ้างต้องทำตามถ้าไม่ทำตามก็คือ ผิดกฎหมายนั่นเองครับดังนั้น คุณแจ้งให้ประกันสังคมเข้ามาตรวจสอบครับแล้วก็อย่าลืมรวบรวมหลักฐานต่างๆที่ยืนยันการเป็นลูกจ้างของคุณและหลักฐานการรับค่าจ้างทุกงวดเอาไว้ให้ดีด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ